Then it's your chance to be.
สวัสดีครับพบ กับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธ
Don't ever let them get inside your head.
หยุดพิภพนะครับ
They'll tell you what to do in life instead
ก็มาเจอกันในเล่มที่ ยี่สิบเจ็ดในบทที่
of everything you know that you could get.
สิบห้านะครับ ความเดิมจากตอนที่ แล้วลินต้งของเราก็
Don't let them guide your life towards regret.
ได้
I'll fight for what I love with every breath.
เจออิงฮวนฮวนนะ แล้วก็ อิงฮวนฮวนก็กำลังเรียก
My past is filled with things I won't forget.
อ่า
I use them all to push me to my best.
เรียกอะไรนะราชัน เกิด ตายนะราชินี
So treat the worst of times just like a test.
เกิด ตาย แล้วก็ออกมาเป็นหญิงๆนะ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร
If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright.
ต่อไปไปติดตาม รับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
Just push yourself.
บทที่ สิบห้า รวมกองทัพ ณ บนยอดเขา หลินต้งมองเห็นเด็กหญิงตัวเล็กที่กระโจนเข้าสู่อ้อมแขนของตนด้วยแววตาตกตะลึงที่สาดในดวงตา อันที่จริงเวลาเดินไปนานก่อนที่เขาจะสูดลมหายใจเข้าลึก ในที่สุดเขาก็ก้มลงมองเจียงหญิงหญิงทันทีที่เห็นอีกฝ่ายก็มองตอบด้วยแววตาเปื้อนยิ้มทว่าดวงตาของนางไม่ได้ไร้เดียงสาเหมือนแต่ก่อนกลับมีแววล้อเลียนอยู่ภายใน คาดไม่ถึงเด็กหญิงที่ข้าพบเมื่อหลายปีก่อนจะเป็นราชินีเกิดตายที่มีชื่อเสียงลินต้องถอนหายใจด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อนเจียงหญิงหญิงในปัจจุบันจะยังเป็นเด็กน้อยหัวอ่อนและไร้เดียงสาที่เขาเคยพบในอดีตเหรอความจริงลินต้งไม่สามารถค้นหาสัญญาณของเด็กหญิงในสายตาของนางด้วยซ้ำบางทีความทรงจำของหญิงหญิงอารวมกับราชินีเกิดตายอย่างสมบูรณ์แต่ตอนนี้นางยังคงเป็นราชินีเกิดตายมากกว่าสินะ ไม่ต้องหน้าคิ้วถุยไม่ต้องหน้านิ้วคิ้วขมวดการกลับชาติมาเกิดไม่เหมือนการเกิดใหม่การรวมกันของความทรงจำสองชุดไม่เท่ากันการกำจัดหนึ่งในนั้นในใจของข้าก็ยังเหมือนเดิมเมื่อเผชิญหน้ากับพี่สาวเจียงหญิงหญิงใช้ดวงตาสีดำกลมโตมองเมื่อเห็นผ่านจิตใจของหลินต้งขณะที่หัวเราะหลินต้งเกาหัวจากนั้นมองไปที่พวกอิงฮวนฮวนที่ยืนอยู่ข้างๆก่อนที่จะยักไหล่และพูดว่า ศิษย์พี่ใหญ่ของพวกท่านมาแล้วล่ะ เฮ้ทุกคนคิดถึงข้าไหมเจียงหญิงหญิงโบกมือเล็กส่งให้กลุ่มของอิงฮวนฮวนขณะเดียวกันรอยยิ้มบนใบหน้าเล็กก็ดูไร้เดียงสาเป็นพิเศษ ศิษย์พี่ใหญ่รูปร่างหน้าตาแบบนี้เหมาะกับท่านจริงๆราชันมิติเดินมาหานางด้วยรอยยิ้มก่อนที่จะเหยียดแขนกระตุกผมยาวของเจียงหญิงหญิงทว่าทันใดนั้นร่างเล็กก็กระโจนขึ้นก่อนจะดึงหูอีกฝ่ายอย่างไร้ความปราณีและพูดว่า ไอ้หนูน้อยเจ้าต้องเคารพพี่สาวเซ่มารยาทอยู่ที่ไหนข้าสั่งสอนไปกี่ครั้งแล้ว เมื่อคนอื่นๆเห็นเขาก็หัวเราะอย่างขมขื่นไม่คิดว่านางจะมีรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปจากเดิมมากแต่ความปากว่ามือถึงของราชินีเกิดตายก็ยังคงเหมือนเดิม เทศนาราชันมิติไปหนึ่งยก ราชินีเกิดตายปัดมือก่อนจะหันมองดินแดนซีเสวียน แววตามืดมนก็แวบเข้ามาในดวงตากลมโตก่อนที่นางจะพูดว่า ดูเหมือนพวกมันจะพบตารางปีศาจที่ข้าควบคุมแล้วสินะ อิงฮวนฮวนพยักหน้าและกล่าวว่า ยามนี้ทัพพันธมิตรทั้งสามกำลังเร่งรีบมา เมื่อกองทัพมาถึงเราจะโจมตีดินแดนซีเสวียนและกำจัดกองทัพสางโลกันให้สิ้นซาก ข้าไม่เคยคิดว่าสงครามมหายุทธกำลังจะเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สอง แต่ว่าครั้งนี้เราไม่มีอาจารย์คอยช่วยเหลือ ดังนั้นเราต้องพึ่งพาตนเอง ราชินีเกิดตายถอนหายใจ ขณะเดียวกันเสียงอ่อนเยาว์ของนางก็กำจายด้วยความเคร่งขรึม ทำเอาผู้คนรู้สึกถึงแรงกดดัน ท่าทางของทุกคนเคร่งเครียดเมื่อได้ยิน ศิษย์พี่ใหญ่ไม่จำเป็นต้องมองโลกในแง่ร้าย แม้อาจารย์จะไม่อยู่แล้ว แต่พวกกองทัพสางโลกันก็ไม่มีฮ่องเต้ยี่มัวคุมทัพด้วยเช่นกัน มีหนำซ้ำ พวกมันยังถูกขังอยู่ในโลกที่เสมือนกับนักโทษ สุดท้ายก็ไม่มีหนทางที่พวกมันจะรอดจากมัจจุราชไปได้ อิงฮวนฮวนกล่าว ฮะ ถูกต้อง ถึงอาจารย์จะไม่อยู่ แต่ยี่มัวที่น่าสะพรึง ฮ่องเต้ยี่มัวก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะมาด้วย ราชินีรัตติการยิ้มและพยักหน้า จากนั้นประกายแสงแวววาวน่ากลัวก็พุ่งผ่านดวงตาของนาง ก่อนที่จะกวาดผ่านดินแดนซีเสวียนดังกล่าว ครั้งนี้ เพราะพวกเราจะกำจัดมันให้สิ้นซาก กองทัพพันธมิตรน่าจะมาถึงในอีกสองวัน ราชันเพลิงกันกล่าว อืม ราชินีเกิดตายยื่นแขนเล็กๆออกมาก่อนที่นางจะกล่าวยิ้มๆว่า งั้นก็รออีกสองวัน จากนั้นเราไปกำจัดพวกยี่มัวไม่ให้เหลือสักตัว แม้ว่าจะมีรอยยิ้มไร้เดียงสาบนใบหน้าเมื่อคำพูดเหล่านี้ปักเปล่งออกมา แต่ความปรารถนาที่น่ากลัวในคำพูดก็ทำเอาอุณหภูมิโดยรอบนั้นลดลง พี่ใหญ่หลินต้ง ราชินีเกิดตายเอียงหัวเล็กก่อนที่จะมองที่หลินต้ง เจ้าอย่าเรียกข้าแบบนี้ได้หรือไม่หลินต้งสะดุ้งโหยงก่อนที่จะพูดอย่างจนใจ ราชินีเกิดตายหัวเราะเบาๆก่อนที่นางจะพูดด้วยท่าทางเกลียดคร้าน เจ้าเก่งจริงๆ ขนาดราชินีน้ำแข็งอย่างศิษย์น้องเล็กยังหลงเจ้า บอกข้าทีว่าใช้วิธีอะไร ศิษย์พี่ใหญ่หญิง อิงหวนหวนร้องออกมาอย่างช่วยไม่ได้ ฮ่าฮ่าก็ได้ไม่พูดเรื่องนี้ทว่าสหายน้อย เจ้ามีความสามารถมากเลยนะ แค่ไม่กี่ปีเจ้าก็สามารถสร้างจุดเส้นกงได้ เจ้านี่ไม่ได้ด้อยไปกว่าศิษย์น้องเล็กในตอนนั้นเลย ราชินีเกิดตายหัวเราะร่า นางตรวจพบความแข็งแกร่งของหลินต้งได้ ถึงแม้การบ่มเพาะขุมพลังหยวนของเขาจะอยู่ระดับหลุนหุยธรรมดา แทบจะไม่โดดเด่นในสายตาของนาง แต่ละลอกคลื่นที่กำจายออกมาจากจุดเส้นกงทำให้นางอดตกใจไม่ได้ ที่ข้างๆพวกราชันเพลิงกันก็ยักไหล่ให้หลินต้ง เห็นได้ชัดว่าพวกเขาคุ้นเคยกับสิ่งนี้ พวกเจ้าคุยกันไปก่อนเลย ข้ามีบางอย่างที่จะพูดกับศิษย์น้องเล็ก ราชินีเกิดตายดึงอิงฮวนฮวนออกไปก่อนจะพุ่งไปในระยะไกลจากนั้นก็หยุดข้างหน้าผาแห่งหนึ่งรอยยิ้มบนใบหน้าเล็กค่อยๆหายไปเมื่อนางพูดว่า เจ้ากำลังระงับพลังภายในร่างใช่หรือไม่ อืมอิงฮวนฮวนเหม่อมองไปที่ไกลและพยักหน้าเบาๆราชินีเกิดตายนั่งลงที่ริมผาก่อนที่จะพูดพึมพำว่า แบบนี้เจ้าเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาชนะองค์ชายใหญ่หรอก ศิษย์พี่ใหญ่ไม่ต้องกังวลข้าจัดการได้อิงฮวนฮวนหัวเราะราชินีเกิดตายถอนหายใจ เจ้าเปลี่ยนไปจริงๆหลังจากการกลับชาติมาเกิดแค่ครั้งเดียวทว่าทำตามที่เห็นสมควรเถอะเพราะในบรรดาพวกเราเจ้าเป็นคนเดียวที่สามารถเอาชนะองค์ชายใหญ่ได้อิงฮวนฮวนนั่งลงข้างๆขณะเดียวกันมือบอบบางก็โอบรอบหัวเข่าตนเองขณะที่พูดเบาๆว่า จะดีแค่ไหน ถ้าไม่มีพวกยี่มัว หากเป็นเช่นนี้ก็ไม่จำเป็นที่นางจะต้องปลุกพลังทั้งหมดไม่ต้องหยุดความรู้สึกทั้งหมดของตนเองและอดทนกับความเหงาที่ไร้ขอบเขต สีหน้าซับซ้อนฉายออกมาราชินีเกิดตายก็กล่าวว่า ทรมานเจ้าจริงๆที่ภาระนี้ตกลงบนบ่าของเจ้า อิงฮวนฮวนส่ายหัวเบาๆจากนั้นแนบใบหน้าระหว่างเขาก่อนจะพูดว่า ไม่ต้องกังวล คราวนี้เราชนะแน่นอน สองวันถัดมาบรรยากาศค่อนข้างสงบ หลังจากอัญเชิญราชินีเกิดตายมาได้หลายครั้งพวกเขาจะมองไปทางทิศเหนือที่เขตแดนอันห่างไกลพวกเขาสามารถตรวจจับได้ว่าความปรารถนาอันน่าสะพรึงกลัวในการต่อสู้กำลังกวาดตัวขึ้นอย่างช้าๆความปรารถนาในการต่อสู้ทำให้โลกถึงกับสั่นสะเทือนอันที่จริงแม้จะมีพลังน่าเกรงขามของเราเจ้าแห่งตาประทับโบราณแต่การแสดงออกของพวกเขาก็เปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมรัศมีนี้ถูกสร้างขึ้นจากการรวบรวมจอมยุทธชั้นยอดของโลกนี้ดังนั้นไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนจะสามารถทำได้ด้วยตนเองในวันที่สามเมื่อแสงตะวันแรกส่องลงบนพื้นดินความสงบก่อนพายุมาถึงก็สลายไปกลุ่มของหลินต้งเงยหน้าขึ้นก็จะเห็นคนมากมายนับไม่ถ้วนที่ท่วมท้นในท้องฟ้าที่ห่างไกลราวกับฝูงตั๊กแตนความเป็นจริงเสียงลมที่ก่อขึ้นแหลมคมจนสามารถได้ยินเสียงไปได้ถึงพันลี้เลยทีเดียว กองทัพนับรบขนาดใหญ่พุ่งเข้ามาในที่สุดค่อยๆล่อนลงที่ด้านหน้าของภูเขาปราดตามองถึงผืนฟ้าผืนดินก็ถูกปกคลุมไปด้วยทะเลมนุษย์ขนาดใหญ่อันที่จริงด้วยการมองครั้งเดียวเป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นจุดจบของกองทัพพันธมิตรนี้ ลีนต้งและเจ้าแห่งตาประทับทั้งเจ็ดยืนอยู่บนยอดเขาจากนั้นจอมยุทธนับไม่ถ้วนจากกองทัพพันธมิตรก็ค้นพบว่ามีพวกมีอยู่ ค้นพบการมีอยู่ของพวกเขาเสียงแสดงความเคารพเป็นระเบียบนั้นดังขึ้นในทันที คารวะผู้อาวุโสติดตามมาด้วยร่างแสงจำนวนหนึ่งทะยานออกจากภายในกองทัพพันธมิตรพุ่งตัวขึ้นยอดเขา พี่ใหญ่เสียงทรงพลังดังขึ้นจากนั้นร่างหอคอยโลหะก็วิ่งตรงมาหาหลินต้งเขาทิ้งตัวลงอย่างหนักแน่นบนยอดเขาทำเอาพื้นดินสั่นไปเล็กน้อย เสี่ยวเหยียนเหรอเมื่อหลินต้งเห็นร่างหอคอยริ้วความสุขก็พุ่งทะลุผ่านดวงตาขึ้นมาปัจจุบันเสี่ยวเหยียนกำยำมากกว่าเดิมแต่ว่าผิวของเขาดูหยาบกระด้างมากขณะเดียวกันก็มีแสงสีม่วงทองกระจายออกมาจากตัวเขา คลื่นพลังนี่มัน ประกายแสงว้าผ่านในตาของหลินต้งนี่เป็นเพราะเขาสามารถรับรู้ถึงคลื่นพลังที่คุ้นเคยจากร่างของเสี่ยวเหยียนซึ่งก็คือความแข็งแกร่งของตราประทับเทวลิขิต มันคือตราประทับเทวลิขิตหายนะน่ะราชันหายนะยิ้มบางเขามองรูปร่างของเสี่ยวเหยียนก่อนจะพยักหน้าดูเหมือนว่าเขาค่อนข้างจะพอใจกับสิ่งที่ตราประทับเทวลิขิตหายนะเลือกผู้ครอบครองคนใหม่ไม่น้อยเสี่ยวเหยียนรวบหัวพางหัวเราะเก้อๆหนึ่งปีก่อนข้าบังเอิญเจอตราประทับจากนั้นลองชำระล้างเพื่อเข้าถึงตราประทับเทวลิขิตหายนะ ลินต้งอมยิ้มและพยักหน้าเขามีความสุขที่เสี่ยวเหยียนได้พบโอกาสยิ่งใหญ่มีหนำซ้ำเขายังตรวจพบว่าเสี่ยวเหยียนบรรลุระดับหลุนหุยแล้วเมื่อรวมกับตราประทับเทวลิขิตหายนะก็ไม่จำเป็นที่เสี่ยวเหยียนจะต้องกลัวใครแม้ว่าจะต้องต่อสู้กับระดับกษัตริย์ตัวจริงก็ตามลินต้งยิ้มจากนั้นดวงตาเบนไปทางด้านข้างของเสี่ยวเหยียนตรงนั้นมีชายหนุ่มหล่อเหลาสูงโปร่งในชุดสีดำยืนอยู่เขาเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเสี่ยวเตียวทว่าอาจเป็นเพราะเขาควบคุมดูแลกองพันกองทัพพันธมิตรทวีปเยาใบหน้าของเขาจึงเย็นชาและเข้มงวดมากกว่าแต่ก่อน ตอนนี้เสี่ยวเตียวกำลังมองมาที่หลินต้งเช่นกันขณะเดียวกันก็มีแววอบอุ่นบนใบหน้าหล่อเหลาของเขาทั้งคู่ยิ้มเมื่อมองหน้ากันความรู้สึกของพี่น้องระหว่างพวกเขามากเกินกว่าจะตั้งคำถามใดๆ ใช่แล้วมีคนอยากพบเจ้า ราวกับว่าจำบางสิ่งได้ทันใดนั้นเสี่ยวเตียวก็หันหลังพร้อมกับโบกมือให้กองทัพข้างหลังจากนั้นแสงสว่างจ้าก็ยิงเข้ามาลำแสงค่อยๆหายไปก่อนที่หญิงสาวร่างบอบบางงามงดคนหนึ่งปรากฏตัวต่อหน้าหลินตง หญิงสาวคนนี้อรชรนักขณะเดียวกันนางก็สวมชุดสีชุดยาวผมสีดำเกล้าแบบลวกๆผิวขาวราวกับหิมะช่วงเอวช่างเล็กแคบเหมือนต้นสนคิ้วโกงรับกับริมฝีปากสีชาดที่เย้ายวนเมื่อนางจื้อปากก็ทำให้รอยยิ้มดูมีเสน่ห์มากซ้ำยังส่งผลให้หัวใจผู้คนสั่นไหวแค่มองก็ทำให้คนคนหนึ่งสติหลุดลอย จะจะเจ้าคือสินฉิงเหรอรินต้งไม่ได้มัวเมาในความงดงามที่น่าหลงไหลของนางเขาเพียงแต่จ้องมองด้วยความตกใจก่อนที่เขาจะร้องถามอย่างพอใจ สินฉิงทักทายท่านหลินต้งหญิงสาวโค้งคำนับให้หลินต้งทว่ายังมีร่องรอยความไร้เดียงสาและมีความเป็นธรรมชาติกำจายอยู่ในรอยยิ้มจางๆของนางขณะเดียวกันก็มีความสุขในดวงตาที่สดใสซึ่งไม่สามารถปกปิดได้นางจ้องมองที่หลินต้งในแบบที่ร้อนแรงมาก หญิงสาวคนนี้ก็คือซินฉิงจอมยุทธที่ร่วมเดินทางไปกับหลินต้งที่ทวีปเยาจากนั้นนางก็ปลดผนึกแห่งเผ่าพันธุ์เพื่อรับมรดกเทพจิ้งจอกเก้าหางทว่าภายในไม่กี่ปีหญิงสาวที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในความเป็นจริงนางไม่ได้ดูบอบบางและขี้อายเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วแม้หลินต้งจะมีจิตใจที่แข็งแกร่งเขาก็รู้สึกเครียดเล็กน้อยโดยไม่ได้ตั้งใจเมื่อนางจ้องมองเขาด้วยดวงตาที่กระจ่างใส จิ้งจอกเก้าหางเปี่ยมล้นด้วยเสน่ห์อย่างแท้จริงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมราชันกลืนกินที่มีฮูหยินอยู่แล้วยังผูกพันกับเทพจิ้งจอกเก้าหางมาก ที่เผ่าเป็นอย่างไรบ้างลินต้องยิ้มถามซินฉิงเม้มปากพยักหน้ากล่าวว่า ชนเผ่าเก้าหางกลับมายืนหยัดในหนึ่งเป็นหนึ่งในเผ่าจักรพรรดิของทวีปยาวได้อีกครั้งต้องขอพระคุณท่านหลินต้งที่คอยช่วยเหลือซินฉิงจะไม่มีวันลืมบุญคุณยิ่งใหญ่นี้ ลินต้งยิ้มไม่ได้ยินสิ่งที่เกี่ยว สิ่งที่เกิดขึ้นกับเผ่าเก้าหางเขารู้สึกดีใจอยู่ในใจมีคนมากมายพุ่งตามออกมาจากระยะไกลชิงทานหริงชิงจูถังชิงเหลียนชิงจื้อรวมทั้งสมาชิกชั้นสูงจำนวนมากของกองทัพพันธมิตรก็เข้ามาอิงหวนหวนกวาดมองกองทัพพันธมิตรก่อนจะหายใจลึกๆแล้วพูดว่า ในเมื่อทุกคนอยู่ที่นี่ขอให้ทราบไว้กองทัพพันธมิตรทั้งสามจะรับคำสั่งจากแม่น้ำชิงเหลียนทุกคนทำให้ดีที่สุดเพื่อสนับสนุนนาง ถ้าเราแพ้สงครามทุกสรรพสิ่งในโลกนี้จะตกอยู่ในมือของกองทัพสางโลกัน รับทราบทุกคนประสานมือขึ้นอย่างเคร่งขรึมเมื่อได้ยินเห็นได้ชัดว่าพวกเขารู้ดีว่าศึกครั้งสุดท้ายกำลังจะอุบัติขึ้น เช่นนั้นอิงหวนหวนแลกเปลี่ยนสายตากับราชินีเกิดตายและคนอื่นๆปฏิกิริยารุนแรงวูบไหวทั้งดวงตาของพวกนาง เคลื่อนพลโจมตีดินแดนซีเฉวียน ในดินแดนซีเฉวียนเป็นหนึ่งในสี่ของดินแดนทวีปเฉียนตอนนี้ดินแดนกว้างใหญ่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในความเป็นจริงทั้งดินแดนและแผ่นดินแผ่นฟ้ามืดสนิทเวลาเดียวกันไอปีศาจที่มีความหนืดข้นก็แทรกซึมไปทั่วเมื่อไอปีศาจรวมตัวกันจนถึงระดับหนึ่งก็จะก่อตัวกลายเป็นเมฆปีศาจทำให้ฝนปีศาจตกลงมาจากท้องฟ้าในทุกทิศทางลึกลงไปในดินแดนที่เต็มไปด้วยรัศมีปีศาจมีเสียงคำรามมากมายกำจายออกมาขณะเดียวกันน้ำเสียงก็ล้วนแต่เต็มไปด้วยความรุนแรงและโหดร้ายเทือกเขาแห่งหนึ่งในดินแดนซีเฉวียนตอนนี้บรรยากาศที่สงบเงียบแต่เดิมถูกทำลายจนหมดสิ้นสัตว์อสูรนับไม่ถ้วนกำลังหนีตายให้เร็วที่สุดระหว่างนั้นก็เห็นร่างจำนวนมากซ่อนเร้นอยู่ในเทือกเขาปัจจุบันพวกเขาทั้งหมดรวมตัวกันนอกจากนั้นดวงตายังเข้มข้นไปด้วยความกลัวอย่างมากเมื่อมองไปที่เบื้องล่าง ว้า ไกลออกไปข้างหลังคลื่นปีศาจม้วนกลิ้งไปมาพร้อมกันกับดวงตาสีแดงเลือดนับไม่ถ้วนกระจายอยู่ภายในพวกมันรวดเร็วเหมือนกับภูตผีซ้ำยังมีเสียงหัวเราะเสียดหูดังอย่างต่อเนื่องขณะที่คลื่นปีศาจพุ่งไปข้างหน้าก็ทะลวงร่างสัตว์อสูรและมนุษย์จำนวนมากไม่เหลือหรอเลือดหนาแน่นกระจายพร้อมกับเสียงร้องแสบแก้วหูนี่คือฉากการตามล่าทว่าตอนนี้มีสิ่งชีวิต ทว่าตอนนี้สิ่งมีชีวิตในโลกกำลังตกเป็นเหยื่อขณะที่ยี่มัวเป็นนักล่าที่ไร้ปราณี แม้ว่าดินแดนซีเสวียนจะถูกครอบครองโดยกองทัพสางโลกันมานานแต่ที่นี่ก็กว้างใหญ่ไพศาลระหว่างนั้นเรามนุษย์และสิ่งมีชีวิตก็ไม่ได้มีเวลาที่หลบหนีและถูกขังอยู่ในเขตนี้พวกเขาเผชิญกับความทรงพลังของยี่มัวสิ่งพวกเขาทำได้ก็คือซ่อนตัวอย่างระมัดระวังเหมือนหนูเพราะพวกเขารู้ว่าชะตากรรมที่โหดร้ายรออยู่หากพวกมันพบเข้า พื้นที่บริเวณนี้ ใกล้กับชายแดนของดินแดนซีเสวียนหากสามารถหลบหนีไปได้พวกเขาก็จะไปถึงที่ที่ปลอดภัยความแตกต่างระหว่างรอยนี้เทียบได้กับสวรรค์กับนรกเลยทีเดียว ทุกคนยึดมั่นในความคิดนี้พวกเขาพยายามเต็มที่เพื่อระงับความกลัวในใจทว่าเมื่อพวกเขาเห็นว่าพวกยี่มัวกำลังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วความสิ้นหวังและความเศร้าโศกในใจก็ตีกวนขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวสุดท้ายก็ไม่มีใครหนีพ้นไปได้งั้นเหรอ หมอกเปื้อนเลือดลอยมาจากทางด้านหลังย้อมใบหน้าหลายคนเป็นสีแดงพวกเขารีบรูปรอยเลือดบนหน้าอกออก เมื่อว่าเมื่อความสิ้นหวังในสายตาถึงขีดสุดบางคนก็หยุดดิ้นรนก่อนจะเงยหน้าจ้องมองท้องฟ้าอันห่างไกล <coughs> แม่เสียงแหบ ทันใดนั้นบนท้องฟ้าที่ห่างไกลก็มีเสียงลงเร่งรีบดังขึ้นจากนั้นกลุ่มเมฆดำก็พุ่งมาอย่างรวดเร็วเมื่อเมฆดำเหล่านั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้ๆพวกเขาถึงกับสังเกตเห็นว่านี่เป็นกองทัพที่ประกอบไปด้วยจอมยุทธทรงพลังมากมายร่างจำนวนนับไม่ถ้วนทะยานมาจากทุกทิศทางราวกับฝูงตั๊กแตนทำเอาดวงอาทิตย์อับแสงขณะเดียวกันความปรารถนาและการต่อสู้ที่น่ากลัวก็รวมตัวกันก่อนที่จะกวาดไอปีศาจที่น่ากลัวซึ่งแทรกซึมไปทั่วทุกซอกทุกมุมในดินแดนซีเสวียนบังคับให้ต้องล่าถอยอย่างต่อเนื่อง นั่นนั่นมันทุกคนที่หนีตายเข้าไปในเทือกเขาก็หยุดชะงักแต่ละคนจ้องมองกองทัพที่กวาดไปทั่วทุกทิศทันใดนั้นความปิติร้นปรีก็เพิ่มขึ้นในดวงตาที่สิ้นหวัง เฮ้ พวกเขาโบกไม้โบกมืออย่างบ้าคลั่งขณะที่ร้องเสียงแหลมภาพนี้ปรากฏขึ้นในช่วงเวลาสิ้นหวังที่สุดทำให้ผู้คนที่เฝ้ารอมีแรงกำลังใจและหลั่งน้ำตาออกมา กองทัพยี่โมที่ไล่ตามด้านหลังก็หยุดลงขณะเดียวกันพวกมันก็ใช้ดวงตาสีแดงก่ำจับจ้องไปที่กองทัพพันธมิตรซึ่งปรากฏตัวขึ้นทันใดนั้นความตกใจก็ลุกลามไปทั่วใบหน้าไม่นานเสียงร้องแหลมก็ดังขึ้นก่อนที่ไอปีศาจจะเริ่มล่าถอยอย่างรวดเร็ว บุกเข้าไปทว่าระหว่างที่พวกมันกำลังถอยกลับ <laughs> กำลังถอยกลับมีเสียงเหน่อนะเสียงออกคำสั่งก็ดังขึ้นอย่างเป็นระบบส่งผลให้แผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นจากนั้นคลื่นหยวนก็อยู่โดยรอบนั้นก็เริ่มแสดงสัญญาณรุนแรงก่อนที่เสาแสงคลื่นหยวนนับไม่ถ้วนจะยิงไปข้างหน้าพุ่งเข้าหากองทัพยี่มัวอย่างบ้าคลั่งปังปังปังผืนดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงกองทัพยี่มัวที่น่าสะพรึงกลัวก็แตกสานซ่านกระเซ็นภายใต้การโจมตีนี้ความจริงแม้แต่ไอปีศาจก็ถูกกำจัดจนหมดสิ้น กองทัพพันธมิตรทั้งสามฟังคำสั่งจัดระบบถุยจัดระ จัดกระบวนทัพเดินหน้าต่อระหว่างทางถ้าพบพวกยี่มัวให้ฆ่าทันทีโดยไม่ต้องถามเสียงไพเราะถูกห่อหุ้มด้วยคลื่นหยวนยิ่งใหญ่กระจายไปทั่วท้องฟ้าในลักษณะที่เข้มงวดมากก่อนที่จะดังก้องไปทั่วสถานที่รับทราบ จอมยุทธผู้แก่งกล้านับไม่ถ้วนตอบรับอย่างพร้อมเพรียง เสียงที่รวมตัวกันจากคนมหาศาลทำให้อากาศสั่นสะเทือนจนกระทั่งกระจายกลายเป็นเสียงแผ่วเบากำลังพลนับไม่ถ้วนพุ่งไปข้างหน้าขณะที่จัดกระบวนทัพการต่อสู้ที่เข้มข้นการทำเช่นนี้หากถูกโจมตีพวกเขาจะสามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็วคนจำนวนมากในภูเขาได้รับการช่วยเหลือทันท่วงทีก็จ้องมองอย่างตกตะลึงไปที่กองทัพที่กวาดไปทั่วท้องฟ้าราวกับฝูงตั๊กแตนความปรารถนาในการต่อสู้ที่น่าสะพรึงที่รวมตัวกันทำให้ร่างกายของพวกเขาเดือดพล่าน พวกเจ้ารีบหนีออกจากเขตซีเสวียนให้เร็วที่สุดสมาชิกระดับสูงคนหนึ่งของกองทัพพันธมิตรทั้งสามทะยานออกมาพลางกวาดมองฝูงชนก่อนที่เขาจะโบกมือและบอกกล่าวเสียงดังจากนั้นก็กลับไปประจำตำแหน่งของตนเองอย่างรวดเร็ว นั่น นั่นนั่นกองทัพพันธมิตรพวกเขาจะมาเอาดินแดนซีเสวียนคืน ขับยุคมืดของกองทัพสางโลกันออกไปบางคนได้รับข่าวมาอย่างชัดเจนดังนั้นจึงร้องอุทานอย่างดีใจที่เห็นการรวมตัวที่ยิ่งใหญ่ของเราจอมยุทธทั่วโลก พวกเราไปไปกับพวกเขาไหมทันใดนั้นความเกลียดแค้นเข้มข้นก็ลุกโชนในดวงตาของคนหลายคนจากนั้นพวกเขาก็กัดฟันก่อนที่จะกวาดมองบ้านเกิดเมืองนอนที่ตอนนี้ถูกปกคลุมไปด้วยไอปีศาจไม่นานพวกเขาก็หันหลังกลับส่งเสียงร้องคำรามก้องในที่สุดก็ติดตามกองทัพมุ่งไปข้างหน้า พี่น้องข้าถูกพวกยี่มัวฆ่าตาย จะมีที่ไหนให้ไปอีกดินแดนซีเสวียนคือบ้านแม้ว่าตายก็ขอให้ตายดินนี้กลบหน้าไม่มีใครรู้ว่าผู้ใดปล่อยเสียงคำรามหน้าวิปโยคนี้ทว่าดวงตาของจอมยุทธหลายคนก็เปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำอย่างรวดเร็วเวลาต่อมากลุ่มคนที่หนีตายอย่างน่าสังเวชก็ดูเหมือนจะฟื้นคืนความกล้าหาญพวกเขาหันหลังกลับติดตามกองทัพพันธมิตรไปเสียงคำรามโกรธเกรี้ยวเป็นครั้งคราวแสดงให้เห็นถึงความเจ็บปวดที่อยู่ในใจ ผู้บัญชาการเหรอยืนอยู่บนท้องฟ้าเหล่าทหารกองทัพพันธมิตรก็มองดูความวุ่นวายด้านล่างก่อนที่พวกเขาจะหันไปมองผู้บัญชาการ ให้พวกเขาตามมาพวกเขาต้องการแก้แค้นเช่นกันมีท่านจอมพลและผู้อาวุโสอยู่ไม่มีทางเกิดข้อผิดพลาดแน่นอนเราต้องตีวงล้อมพวกยี่โมให้จงได้ผู้บัญชาการคนนั้นส่ายหัวเขาเข้าใจความเขาเข้าใจความรู้สึกที่ต้องการแก้แค้นนี่เป็นเพราะเขาเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ เข้าใจละ กองทัพพันธมิตรทะยานเข้าราวกับแม่น้ำเชี่ยวกราดนับตั้งแต่ที่เขาเข้าข้ามดินแดนในซีเสวียนพวกเขาเริ่มเดินทัพไปข้างหน้าด้วยความมั่นคงราวกับเหล็กกล้าทุกที่ที่ผ่านไปพวกยี่มัวนับไม่ถ้วนจะถูกสังหารเรียบทุกย่างก้าวเปลวไฟแห่งความสงเปลวไฟสงครามจะรุกลามเปลี่ยนสถานที่กลับคืนสู่ความเป็นระเบียบอย่างสมบูรณ์ แต่ว่าแม้จะถูกกดดันจากกองทัพพันธมิตรขนาดใหญ่กองทัพสางโลกันก็ไม่เคลื่อนไหวความเงียบนี้ทำเอาผู้คนรู้สึกไม่สบายใจมากยิ่งขึ้น ตามข่าวกรองของเราหน่วยรบที่มีอำนาจมากที่สุดในกองทัพสางโรกันมารวมตัวกันในเมืองซีเสวียน ซึ่งเมืองแห่งนี้เคยเป็นสำนักงานใหญ่ของสำนักซีเสวียนทว่าสำนักถูกทำลายโดยกองทัพสางโลกันสิ้นซากไปแล้วขณะที่กองทัพหลวงกำลังเดินทางถังชิงเหลียนซึ่งอยู่ในตรงตำแหน่งศูนย์กลางของกองทัพก็มองเข้าไปในระยะไกลขณะเดียวกันสีหน้าก็ฉายความเย็นชาและเคร่งเครียด ช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นพวกมันต้องแอบวางแผนอุบาทดังนั้นทุกคนระวังตัวด้วยอิงคุนฮัวและหลินต้งพยักหน้าเมื่อพิจารณาจากนิสัยของพวกสางโรกันไม่มีทางที่พวกมันจะนั่งรอความตายในสงครามมหายุทธโบราณพวกเขาต่อสู้กับยี่มัวไม่รู้กี่ปีทว่าก็ไม่เคยเห็นยี่มัวทำตัวแบบนี้ สาเหตุที่พวกมันไม่กล้าจู่โจมอาจเป็นเพราะมีความกลัวอยู่สถานการณ์ตอนนี้แตกต่างไปจากอดีตรอยแตกมิติถูกผนึกและไม่มีการเสริมทัพอย่างต่อเนื่องซ้ำยังไม่มีฮ่องเต้ยี่มัวคอยบัญชาการดังนั้นพวกมันจึงเสียเปรียบเมื่อเทียบกับเราหลายประตูราชันเพลิงกันกล่าวช้าๆไม่ว่าอย่างไรเป็นการดีที่สุดที่จะระวังตัวท่าทางเข้มขรึมฉายฉาบใบหน้าไร้เดียงสาของราชินีเกิดตายจากนั้นนางมองไกลออกไปแล้วพูดว่า สาเหตุที่เรามีข้อได้เปรียบก็เพราะอาจารย์ได้จุดเพลิงกงล้อชีพจักรในตอนนั้นดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะต้องชนะสงครามในครั้งนี้ทุกคนพยักหน้าอย่างเคร่งขรึมตอนนี้กองทัพทรงพลังทั้งหมดในโลกรวมตัวกันณที่แห่งนี้ดังนั้นหากพวกเขาล้มเหลวก็ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งปีศาจร้ายนี้ได้แล้วเวลานั้นโลกทั้งใบก็จะเหมือนดินแดนซีเสวียนทุกสรรพสิ่งจะกลายเป็นเหยื่อสำหรับพวกกองทัพสางโลกัน ด้วยความเร็วปัจจุบันกองทัพหลวงน่าจะไปถึงทะเลทรายซีเสวียนภายในสองวัน ทั้งชิงเหลียนสูดลมหายใจเข้าลึกๆหน้าอกกระเพื่อมขึ้นก่อนที่นางจะพูดว่า ไม่มีทางที่เราจะถอยอีกแล้วดังนั้นเพื่อทุกชีวิตและคนสำคัญที่เราห่วงใยเราจะมุ่งหน้าไปต่อสู้ด้วยพละกำลังทุกหยาดหยดของเราณทะเลทรายซีเสวียน ที่นี่เป็นพื้นที่กว้างใหญ่ที่สุดในดินแดนซีเสวียนในอดีตทะเลทรายสีเหลืองทอดยาวไม่รู้จบทว่าตอนนี้ทรายกลับเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำไอปีศาจชั่วร้ายพลุ้งพล่านภายในทะเลทรายความงดงามและใหญ่โตของทะเลทรายตอนนี้ถูกปลดเปื้อนไปอย่างสมบูรณ์ขณะเดียวกันก็มีเมืองที่ตั้งตระหง่านอยู่โดดเดี่ยวท่ามกลางทะเลทรายเมืองนี้ครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่ที่เฟื่องฟูที่สุดในดินแดนซีเสวียนอย่างไรก็ตามบัดนี้ราวกับไม่มีจิตวิญญาณเลยเวลาเดียวกันไอปีศาจหนืดข้นก็ล้อมรอบสถานที่แห่งนี้สถานที่นี้สามารถมองเห็นได้ สถานที่แห่งนี้สามารถมองเห็นดวงตาสีแดงนับไม่ถ้วนกระพริบภายในหมอกปีศาจ มีหอคอยสีดำอยู่ใจกลางเมืองหอคอยสูงหลายพันจ้างสามารถมองเห็นเมืองทั้งเมืองได้ยามนี้มีคนกลุ่มหนึ่งยืนอยู่บนยอดหอคอยพวกเขาหันมองไปทางทิศเหนือนี่เป็นเพราะเขาสามารถตรวจจับคลื่นกดดันน่ากลัวค่อยๆคลืบคลานมาจากทางทิศนั้นได้ ในที่สุด พวกมันก็กำลังมา ยืนอยู่หน้าสุด องค์ชายใหญ่สวมเสื้อคลุมสีดำยิ้มบางออกมา ใบหน้างดงามเหนือคำบรรยาย รอยยิ้มบนริมฝีปากดูอบอุ่นไปกันเอง แต่ว่าดวงตาสีดำกลับไร้ริ้วอารมณ์ ในที่สุดหลังผ่านเวลามันเนิ่นนาน เราก็ไม่ต้องปิดบังตัวตนอีกต่อไป ข้าหวังว่าจะฆ่าพวกมันได้ทั้งหมด ยืนอยู่ข้างๆ ชายหนุ่มผอมบางแลบลิ้นสีแดง เรียริมฝีปากขณะหัวเราะ ทุกอย่างพร้อมหรือยัง องค์ชายใหญ่ยิ้มและพูด อืม ทุกคนยืนอยู่ข้างหลังก็ยิ้มกริ่มก่อนจะพยักหน้า ขณะเดียวกันคลื่นความโหดร้ายไม่รู้จบก็เพิ่มขึ้นในขณะที่หัวเราะ ดีมาก องค์ชายใหญ่ยืดเอวก่อนจะรอยจะมีรอยยิ้มบนริมฝีปากที่อบอุ่นขึ้น เมื่อเขามองไปทางทิศเหนือ ลำแสงบ้าคลั่งก็เริ่มก่อตัวลึกในดวงตาขณะพึมพำกับตนเอง ฮะ ช่างน่าตื่นเต้นจริงๆ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ สิบห้า
Find your limits, don't be rigid, always work towards a prime.
นะครับ โอ้โหสำหรับคลิปนี้ ก็ขออภัยอ่านผิดอ่านถูก
Surround yourself with open minds, people can change your life.
นอน น้อยไปหน่อย <laughs> โอ้แต่ก็กำลังมาเลยนะ
A few friends with intent can help you feel alive.
กำลังบุกเข้าไป องค์ชายใหญ่มันมีแผนอะไรกันวันนี้โอ
Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life.
เคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ ติดตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง กิ้งเพื่อไม่พลาดคลิป ถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้
They'll try to kick you while you're down.
ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.